ผักจ้า ผักแฟง บักน้ำ บักบวบ บักอึ พี่น้องเอ้ย ไผสนใจกะ บ้านแม่ใหญ่สำรวยเด้อพี่น้อง พอได้กินได้อยาก บ่อึดบ่อยากดอกนี่ กินบ่หมดดอกนี่ ขายกะหน่วยละ 20 หน่วยละ 10 บาท 5 บาท ไผสนใจกะมาซื้อไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ บักแฟงนี่กะหน่วยงามงาม ก็เอาไปวางไว้ร้านค้าแน่ละล่ะพี่น้อง บักอึก็หน่วยคอลอแคแลพี่น้องเอ้ย กะปลูกผักปลูกพืชบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกไว้นำฝั่งสระฝั่งห้วยฝั่งสระฝั่งคลอง ปลูกไว้ตั้งแต่หน้าแล้ง ฝนตกลงมาเพิ่นก็หน่วยให้กินพี่น้อง ทีแรกกะเกือบตายไปละล่ะ พี่น้องสนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้อ บางทีแม่ใหญ่สำรวยขยัน แม่ใหญ่สำรวยก็เอาไปย่างขายก็ได้ 100 200 แม่ใหญ่สำรวยก็เอามาไว้ซื้อกาแฟ ซื้อนม ซื้อขนมให้พ่อใหญ่ภูวเดช ก็ลดค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำกิน ก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง ก็เลี้ยงงัวนำ ก็ปลูกผักปลูกพืชกินนำ ไผสนใจเอาไปแกงขายก็ได้กำไรดีอยู่ดอกพี่น้อง บักแฟงก็หน่วยยาวยาว หน่วยใหญ่หน่วยยาว แม่สำรวยก็บ่ใจดำดอกพี่น้อง ซื้อแถมแล้วแถมอีก ก็ช่วงนี้ก็สิปลูกกินกันหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่หมู่บ้านใด เพราะว่ายุคโควิด ถ้าบ่ปลูกกินมันก็แย่เนาะพี่น้อง อดเงินยังบ่พอ ยังสิมาอดพืชผักอีกเนาะ แม่สำรวยกะเลี้ยงปลา กินปลา กินผัก กะประหยัดค่ากับข้าวไปได้หน่อยหนึ่ง กะเหลือค่าน้ำค่าไฟ กะพอได้ใช้จ่าย เศรษฐกิจยุคนี้บ่ต้องพูดถึงเนาะพี่น้องเนาะ หนี้สินมองข้ามเลยพี่น้อง ถามหนี้ถามสินผิดกฎหมายเอาเลยโลด อันนี้แม่ใหญ่สำรวยคิดว่า เว้าเล่นเว้าหัวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถือสมถือสากันเนาะ หม่องใดแม่ใหญ่สำรวยเว้าผิดตกบกพร่อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวๆ ม่วนๆ หัวเราะ หัวเราะนำกันเนาะ เว้าเล่นเว้าหัวนำกัน ยายสำรวยกะ คันเว้าบ่ผิดบ่ตกอักขระกะบ่แม่นแม่ใหญ่สำรวยเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปมาเป็นปีแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้พอ 400-500 อันผู้ติดตามอยู่ แม่ใหญ่สำรวยก็เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดหัวๆ เฮ็ด คือเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้อง กะบ่ค่อยเก่งเนาะ กะเฮ็ดตามภาษีภาษาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า